ใช่ไหม
ผัดกระดูกหมูก่อนต้ม
ก่อนต้มกับกระเทียมพริกไทย
ให้กระดูกหมูมันหอม
เรื่อยๆอ๋อมีน้ำ
ไม่ได้มีน้ำ
ผัดกระดูกหมูให้หอม ดับคาวมันใช่ไหม
ไม่คาวแล้วลวกแล้วให้มันหอม
อืม มันไม่คาวแล้วลวกแล้วให้มันหอม น้ำเราต้มไว้แล้วเนาะเดี๋ยวเราก็เอากระดูกหมูใส่ลงไปในน้ำที่เราต้มไว้แล้วแหละเดี๋ยวเราก็ผัดผักต่อ
น้ำซุปเตรียมได้แล้ว